สวัสดีครับกลับมาพบกับช่วงข่าวสารฟุตบอล special นะครับกับผมครับอาจารย์แปนตุงตะข่ายนะจะเอาข่าวเด็ดข่าวดังแล้วก็เก็บความรู้ฟุตบอลนะมาฝากแฟนๆนะ FC ให้ทราบกันก่อนใครนะครับผมนะแล้วฝาก FC แฟนๆกดติดตามช่องตุงตะข่ายแห่งนี้กันไว้ด้วยนะครับส่วนทางเข้าบ้านอาจารย์แปนครับก็อยู่ที่หน้าโปรไฟล์แค่นี้เองนะครับผมนะฮะเข้าไปติดตามกันได้ฮะหรือ add กันไปได้ครับที่ @SE24 นะครับผมก็ add กันเข้าไปได้นะครับในอาณาจักรของอาจารย์แปนนะบอกเลยว่าในบ้านจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับวันนี้มีข่าวที่ทำใจหายแล้วกันนะเป็นข่าวทำใจหายข่าวหนึ่งนะครับที่ต้องมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นข่าวสำคัญนะ Official นะครับเควินเดอบรอยน์ประกาศลาแมนซิตี้หลังจบฤดูกาล 2024-2025 ขอให้โชคดีตำนานเรือใบจบเส้นทาง 10 ปีฮะเดอบรอยน์คว้าแชมป์ร่วมแมนซิตี้ร่วม 16 trophy พร้อมฝากข้อความถึงแฟนบอลสุดซึ้งก่อนอำลาสโมสรหลังจบซีซั่นนี้นะครับผมดาวเตะเบลเยียมวัย 33 ปีย้ายจากวอล์ฟบวกนะครับตั้งแต่ปี 2015 ก่อนคว้า 16 trophy ร่วมกันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะรวมถึงพรีเมียร์ลีก 6 สมัยด้วยนะครับแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2023 ด้วยนะครับเดอะบอยครับทำไป 106 ประตูครับจากการลงสนาม 413 นัดในทุกรายการกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแต่ช่วง 2-3 ฤดูกาลหลังนะครับก็ที่ผ่านมามีอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้งฮะและในซีซั่นนี้ครับได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแค่ 16 นัดเท่านั้นนะครับก็มีส่วนที่ทำให้แมนซิตี้ฟอร์มไม่เปรี้ยงป้างนะในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับเดอะบอยครับโพสต์ข้อความถึงสื่อสังคมออนไลน์ครับว่าแมนเชสเตอร์ที่รักเมื่อคุณเห็นสิ่งนี้คุณคงรู้แล้วว่าเรื่องนี้จะมุ่งไปทางไหนดังนั้นผมจะขอพูดตรงๆและบอกให้ทุกคนทราบว่านี่เป็นช่วงเดือนท้ายๆของผมในฐานะนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้มันไม่ง่ายที่จะเขียนแต่ในฐานะนักฟุตบอลเราคงต่างรู้ดีว่าในวันหนึ่งต้องมาถึงวันนั้นมาถึงแล้วและคุณสมควรรับฟังเรื่องนี้จากผมก่อนฟังจากใครฟุตบอลนำผมมาพบกับพวกคุณและเมืองนี้การไล่ตามความฝันโดยไม่รู้ว่าช่วงเวลานี้จะเปลี่ยนชีวิตผมเมืองนี้สโมสรนี้ผู้คนเหล่านี้มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผมผมไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากคืนทุกสิ่งให้ไปและดูว่าเราชนะมาหมดแล้วเราไม่สามารถขอบคุณเมืองสโมสรเจ้าหน้าที่เพื่อนร่วมทีมและเพื่อนครอบครัวได้มากพอตลอดการเดินทาง 10 ปีที่ผ่านมาเรื่องราวทุกอย่างย่อมจบลงแต่ครั้งนี้ถือเป็นบทที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนมาสนุกกับช่วงเวลาสุดท้ายนี้กันเถอะรักมากๆ KWB เควินเดอะบอยนะครับก็ยังไม่มีข่าวชัดเจนว่าเดอะบอยจะเลิกเล่นไปเลยหรือว่าย้ายไปทีมไหนอะไรยังไงแต่ก็เป็นข่าวน่าใจหายนะครับว่า 10 ปีผ่านมาทำอะไรให้แมนซิตี้เยอะมากแล้วนะครับก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้คว้าแชมเปี้ยนลีกได้คือแมนซิตี้มันทีมที่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนในยุคผมเด็กๆนะเป็นทีมที่แม่งขึ้นลงตกชั้นน่ะพอมีเศรษฐีมาเทคโอเวอร์ก็ทำให้ทีมมันเปลี่ยนไปแล้วก็คือเดอะบอยเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนแมนซิตี้ในหลายปีที่ผ่านมาด้วยนะข่าววันนี้ก็มีเท่านี้ครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะฮะร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับนะก็อย่าลืมทางเข้าบ้านอาจารย์แปรหรือ add กันไปได้ครับที่ @SE24 นะครับวันนี้สวัสดีครับ